สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูฝ้ายแล้วก็
เครมค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยข้าว วันนี้ครูฝ้ายแล้วก็ครูแอมจะพาเด็กไปรู้จักประโยชน์ของข้าว มีเด็กๆคนไหนอยากรู้จักหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้จักประโยชน์ของข้าวกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรู้จักพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ข้าวขาวให้พลังงานแก่ร่างกาย ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา และช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอก ข้าวกล้องช่วยในการเจริญเติบโตของกระดูกและฟัน ป้องกันโรคโลหิตจาง และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ข้าวหอมนิล ช่วยบำรุงโลหิตและการทำงานของระบบประสาท ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน และโรคมะเร็งค่ะ ข้าวแดง ช่วยบำรุงสายตา ผิวพรรณ บำรุงโลหิต บำรุงระบบการไหลเวียนเลือด ลดระดับของคอเลสเตอรอล และมีความจำเป็นต่อระบบประสาทและการทำงานของสมองค่ะ
โอ้โห เด็กๆก็ได้รู้จักกับประโยชน์ของข้าวกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเข้าใจกันไหมเอ่ย โอ้โห เด็กๆเข้าใจทุกคนเลยค่ะ ไว้สัปดาห์หน้านะคะ ครูฝ้ายและครูเอมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยอะไร เด็กๆอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ